ให้พระใหม่ นำฝึกนำสวดมนต์ ก็ทำมาอย่างเงี้ยทุกรุ่นนะ ในการที่จะต้อง ฝึกนำสวดมนต์ก็ดีฝึกเทศก็ดีอะไรเงี้ยที่จะต้องแสดงธรรมให้โยมฟังเนี่ย มันเป็นการ ที่จะทำจะเป็นการบังคับในตัวที่จะทำให้ ต้องอ่านต้องฟังต้องศึกษาเรียนรู้ การฝึกที่จะให้มีความกล้าหาญในการแสดงออก ต่อที่ชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นภาระหน้าที่อย่างหนึ่งของพระนะ พระจะต้องมีหน้าที่ศึกษาปฏิบัติสัมผัสผลเผยแผ่แก้ปัญหา แก้ปัญหาของพระศาสนาที่จะเกิดขึ้น เวลามีญาติโยมมาสอบถามเรื่องของการปฏิบัติธรรมเรื่องของการภาวนาเรื่องของธรรมะอะไรเงี้ยต้องตอบได้ อันนี้เป็นเรื่องของพระโดยตรง ถ้าพระตอบไม่ได้นี่จบเลยนะ เราไม่สามารถที่จะสืบทอด อายุพระพุทธศาสนาได้ ทางช่วง 2-3 เช้าต่อไปนี้จะให้พระใหม่นำ สวดมนต์ในช่วงเช้าเพื่อให้เกิดความคุ้นชิน กับภาษาบาลีนะตอนนี้โยมที่ สวดอยู่ที่บ้านนะเปิด เพจของวัดแล้วก็สวดตามพระก็อาจจะ ฟังดูประหลาดประหลาดหน่อยทำไมเสียงพระอะไรนำสวดแปลกๆเนี่ยนะ หรือสวดผิดๆถูกๆนี่ก็ต้องทำใจ นะเพราะว่าแต่ละรุ่นที่ฝึกกันมาก็อ่านผิดอ่านถูกกันอยู่อย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันไม่คุ้นชิน กับภาษาบาลี นะต่อให้เป็นด็อกเตอร์มาจากไหนหรือหมอ วิศวะอะไรมานำสวดก็เพี้ยนทั้งนั้น เวลาสวดครั้งแรกเป็นอย่างนั้น แต่พอทำสัก 2-3 ครั้งซ้ำๆก็จะเริ่มชินขึ้นมาเอง เมื่อก่อนนี้ให้แม่ชีนำสวดด้วยซ้ำไป นะ แต่ฟังเสียงแม่ชีรุ่นนี้ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ก็เลยไม่ให้นำ เสียงสูงไม่พอนะ วัดวังหินนี่ฝึกกันมาอย่างเงี้ยอย่างยาวนาน พระทุกรูปต้องเทศเป็นสวดเป็น นะ เพราะเรามักจะถูกลองของอยู่เสมอนะบางทีก็มี ฝรั่ง มีญาติโยมหรือแม้กระทั่ง นักเผยแผ่ศาสนาอื่นเข้ามาสอบมาถามมาคุยมาโต้แย้ง นะ มาซักไซ้ไล่เรียง ถ้าเราตอบไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นความอ่อนด้อยของพระสงฆ์เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ กระทั่งจะถามว่าผู้เจ้าสอนอะไรอย่างเงี้ย บางทีตอบไม่ได้ ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าไม่เคยอ่านไม่เคยฟัง ไม่เคยสนใจ ในกระทั่งในพรรษาอย่างนี้นะ ทางคณะสงฆ์ก็พยายามที่จะให้มีการศึกษานักธรรม นะอย่างน้อยก็พระนวกะที่บวชเข้ามาใหม่จะได้ศึกษาเรียนรู้มั่งก็ไม่สนใจที่จะศึกษากัน นะยิ่งวัดไหนที่เจ้าอาวาสอ่อนแอผู้นำอ่อนแอก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ กลายเป็นว่าบวชพรรษาหนึ่งไม่ได้อะไรเลย นะ ที่ได้อยู่อย่างเดียวคือมาเทปูน สร้างวิหาร สร้างเมรุสร้างโบสถ์อะไรกันไปตามเรื่องนะบวชพรรษาหนึ่งไม่ได้อะไรนอกจากมาทำงานก่อสร้างแค่นั้นเอง นะมันก็ไม่อยากจะเห็นภาพอย่างนั้น ถ้าเราศึกษาประวัติของพระสมัยก่อนที่ท่าน เป็นผู้กอบกู้พระพุทธศาสนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่าน ศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่สมัยเป็น สมณเณรด้วยซ้ำไป นะ ฝึกทั้งปริยัติฝึกทั้งปฏิบัติ มีครูบาอาจารย์ หลายท่านที่ช่วยเข้ามาสอน นะ จนกระทั่ง สามารถตอบคำถามของ ผู้อื่นได้หรือแก้คำปรปวาทนะ ปรปวาทะก็คือคำพูดที่ลัทธิศาสนาอื่นท่านโต้แย้งเข้ามานะสอบถามเข้ามาหรือมีการโต้วาทีกันอย่างนี้เป็นต้น ก็สามารถที่จะแก้ไขด้วยเหตุด้วยผลได้ นะถ้าย้อนกลับไปสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในเมืองไทย นะสมัยก่อนก็จะเป็นคริสต์ นะ บาทหลวงของคริสต์ที่จะมาโต้แย้งโต้วาทีกับ พระสงฆ์ในพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะ แม้จะไม่ได้โต้กันตรงๆบางทีก็ นะใช้เอกสารอื่นๆนะใช้หนังสือพิมพ์ใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการ โต้วาทีกันสมัยก่อน โดยเฉพาะชีวิตพระนี่จะยิ่งบวชนานนี่ ยิ่งต้องรู้ทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานเผยแผ่ แม้อาตมาเองก็มาฝึกงานก่อสร้างตอนบวชเป็นพระนี่แหละ นะ ออกเชื่อมเหล็กแม้จะมีเคยทำมาบ้างสมัยเป็นฆราวาสแต่ก็มาทำจริงๆจังๆก็ตอนเป็นพระนี่แหละ นะ สมัยก่อน จำได้ว่าซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเข้ามาในวัดเนี่ยยังพิมพ์กันไม่เป็นทุกคน นะส่งพระไปเรียน ที่โรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์ในพิษณุโลกเนี่ยแล้วก็ ให้กลับมาสอน นะ เรียนรู้จากพระใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวเองไม่มีเวลาที่จะไปเรียนอย่างนั้นนะเพราะมีงานเผยแผ่งานอบรมในวัดอยู่ นะ ฝึกด้วยตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็ไปสอบถาม นะสมัยก่อนเป็น ยังไม่มี Word ด้วยซ้ำไปนะสมัยแรกๆที่เข้ามานะเป็นโปรแกรมอะไรจำไม่ได้แล้วนะ มีแต่ตัวอักษรคอมพิวเตอร์เครื่องแรกจำได้ว่าซื้อมา 6-7 หมื่นบาท นะแพงมากในยุคนั้น นะก็ทำกันมาอย่างนั้น จนกระทั่ง พิมพ์คล่องมากกว่าพวกที่เรียนจบพาณิชย์ด้วยซ้ำไปตอนนี้ นะ ในการเรียนรู้นี่มันไม่จบไม่สิ้นนะ เพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่แค่นั้น นะไม่เคยเข้าใจเรื่องการภาวนาก็ลงมือฝึกตัวเองจนกระทั่งมันรู้เรื่องกันมานะสามารถที่จะตอบคำถามของชาวบ้านได้ไงนะ และโดยเฉพาะวัดวังหินนิยมมักจะโทรเข้ามาถามเรื่องของการส่งอารมณ์กันอยู่บ่อยๆปฏิบัติภาวนาแล้วมันติดเรื่องโน้นเรื่องนี้จะแก้ยังไง นะ เดี๋ยวว่าแต่พระเลยแม้กระทั่งโยมที่รับโทรศัพท์นะ โยมประชุมโยมพรทิพย์เงี้ยนะโดนถามมาแล้วทั้งนั้น ปฏิบัติแล้วมันติดอย่างนี้ ควรทำยังไงอะไรเงี้ยบางทีตอบไม่ได้ นะตอบไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยได้ภาวนาอะไรหรือไม่เคยภาวนา นะก็เลยทำให้ เป็นเรื่องที่ช่วยกัน ต่ออายุพระพุทธศาสนาไม่ได้นะเผยแผ่ศาสนาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าที่จริงแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ ให้เฉพาะพระเท่านั้นที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกานะมีส่วนที่จะช่วยกัน ทำงานพระศาสนาทั้งนั้น ทีนี้งานพระศาสนาเองเนี่ย ถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็จะเน้นย้ำในเรื่องของเพื่อประโยชน์และความสุข นะ เพื่อประโยชน์และความสุขนะแก่ ชาวโลกนะเพื่อการ นะเข้าใจชีวิตตัวเองเพื่อการเข้าใจโลกอย่างถูกต้อง นะเป้าหมายไม่ใช่เพื่อที่จะทำให้พุทธศาสนา นะมีคนมานับถือมากๆนะมีลาภสักการะเยอะๆนั่นไม่ใช่เป้าหมายของพุทธนะ หรือไม่ใช่เพื่อที่ยึดถือ ความคิดความเห็นแบบสุดโต่ง นะเพราะในสุดโต่งอันนี้เราจะเห็นมีอยู่ในทุกประเทศนะในเมืองไทยเราเองก็มี นะ ต้องกินอาหารมังสวิรัติเท่านั้นต้องกินเจเท่านั้นนะบางวัดสอนอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ นะ จะกินอาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นบาปอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งมันไปขัดแย้งกับ หลักการในพระไตรปิฎกเนี่ยนะต้องทำอย่างนี้เท่านั้นต้องจะถูกทำอย่างอื่นผิดหมดเนี่ยเยอะแยะ นะ อย่างในอเมริกาเนี่ยเมื่อวันก่อนเข้าไปอ่าน นะผู้หญิงคนหนึ่ง ประท้วงแต่อายุ5 ขวบ ประท้วงพวกเกย์มั่งประท้วงพวกลัทธิศาสนาอื่นว่าเป็นพวกคนบาปมั่งไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมือนตนเองนะเหมือนกลุ่มของตนเองที่นับถืออยู่เงี้ย นะจนกระทั่งสร้างบล็อกขึ้นมาเพื่อ นะต่อต้าน พวกเกย์พวกอะไรที่ชาวบ้านอะไรที่เขาทำผิดมั่งถูกมั่งไปตามเรื่องของเขา นะจนกระทั่งมีคนเข้ามาด่าเยอะแยะในบล็อกนะ แล้วก็มีคนที่พยายามอธิบายเหตุผล นะ จนกระทั่งพอออกมาอยู่กับสังคมภายนอกจริงถึงได้เห็นว่าคนอื่นเขา ก็ถูกต้องของเขานะเขาไม่ได้ บาปชั่วร้ายอะไรอย่างที่ ลัทธิของตัวเองสอนเอาไว้เงี้ยนะในที่สุดก็ถอนตัวออกมาจากลัทธินั้น นะ ในลัทธิสุดโต่งเนี่ยมีเยอะแยะ นี่ถ้าเราไปดูในพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็จะเห็นว่า นะ ท่านไม่ได้สอนให้เราไปรังเกียจเดียดฉัน ลัทธิศาสนาอื่นคือความคิดความเห็นความเชื่ออื่นๆเพียงแต่บอกให้รู้ว่า ถ้าเชื่ออย่างนี้แล้วผลจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง นะแล้วเราก็จะเห็นว่าในพระไตรปิฎกเอง นะ จะไม่ไปตำหนิติติงศาสนาอื่น นะจะ ตรัสบอกเพียงแค่ว่าศาสนาอื่นจะสอนอะไรก็ช่างเขาเถอะแต่ศาสนาเราสอนอย่างนี้นะ ก็จะชี้แจงให้รู้ว่า นะ เราสอนยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ฟังก็ไปพิจารณาเองว่า ลัทธิไหนควรเชื่อลัทธิไหนไม่ควรเชื่อ นะความเชื่อแบบไหนที่ควรจะยึดถือเอาไว้ความเชื่อแบบไหนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอะไร นะ อันนี้เป็นเรื่องของพุทธนะเราเน้นไปที่ตัวปัญญาเป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นเวลาเรา ได้ยินได้ฟังอะไรมาก็แล้วแต่โดยเฉพาะคนที่มีแนวโน้มที่จะเชื่อ นะเรื่องอะไรแปลกๆทั้งหลายเนี่ยเรื่องงมงายไร้สาระทั้งหลายเนี่ยต้องหมั่นพิจารณาบ่อยๆนะแต่นี้การที่จะพิจารณาให้เข้าใจได้ก็แปลว่าต้องมีการศึกษาเรียนรู้ พอที่จะมีอะไรมาเทียบเคียงกับการได้ยินได้ฟังในขณะนั้นว่ามันถูกหรือมันผิด นะทีนี้คำว่าถูกผิด บางทีก็แค่เป็นเรื่องความเชื่อของตัวเองแค่นั้นเองถ้ามันไม่ต้องกับความเชื่อของตัวเองก็แปลว่ามันผิดอย่างนี้ก็มี นะเพราะพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เราได้ลงมือพิสูจน์ นะฝึกฝนตัวเองว่ามันเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขไหม นะทำแล้วมันทุกข์มากกว่าเดิม ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเลยก็เลิก เชื่อเลิกนับถือเลิกทำแค่นั้นเอง นะอันนี้ในแบบของพุทธเราเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลา เรา ฝึกตัวเองหรือศึกษาเรียนรู้ทั้งด้านปริยัติปฏิบัติเนี่ย สิ่งที่มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์จริงๆคือตัวปฏิเวท คือผลแห่งการศึกษาเรียนรู้ผลแห่งการปฏิบัตินั้นเป็นยังไง มันไปละความคิดความเห็นอะไรที่มันสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่งได้หรือเปล่า นะแล้วสังเกตดูเถอะถ้ามีความคิดความเห็นว่า ของความคิดของฉันถูกคนอื่นผิดหมดนี่แปลว่ามันสุดโต่งแล้วแค่นั้นแหละ นะเพราะอะไรเพราะแต่ละคนมันก็ต้องมีทั้งผิดทั้งถูกนะมีทั้ง บวกทั้งลบ ไม่มีใครบริสุทธิ์ 100% ไม่มีใครสมบูรณ์แบบอย่างนี้นะ มันมีบวกมีลบด้วยกันทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นเราก็ลองไปสังเกตดูตัวเองหรือแม้กระทั่ง นะการอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะ ในสังคมของวัดอย่างเงี้ย นะที่เรามองว่าเขาน่ารังเกียจคนโน้นน่ารังเกียจคนนี้น่ารังเกียจ เราสังเกตดูดีๆก็จะเห็นว่าเขาก็มีทั้งบวกทั้งลบเหมือนกับที่เรามีอยู่นี่แหละ นะไม่ได้แตกต่างอะไรกันนักหนาหรอกเพียงแต่ว่ามันไม่ต้องกับความคิดความเห็นของเรา นะ ไม่ถูกใจเรานะแค่นั้นเอง นะบางทีไอ้คำว่าไม่ถูกใจ กับคำว่าไม่ถูกต้องนะบางทีไปด้วยกันไม่ได้ นะ บางทีไม่ถูกใจแต่มันถูกต้องแต่บางทีมันไม่ถูกต้องแต่มันถูกใจอย่างนี้ก็มีนะ ก็ไปสังเกตดูตัวเองเงี้ย นะวันนี้วันศุกร์แล้วนะ พรุ่งนี้ จะเตรียมงาน มุทิตาสการะหลวงพ่อ พระครูประหลัดนิมนต์สิริวัฒน์นะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆของท่าน นะ เดินทางมานะ อาจารย์ใส มาจากสุรินทร์ อาจารย์ธรรมนูญจากจังหวัดลำปางนะ พระครูพิสุทธิปัญญาภิวัฒน์นะ พระมหานพณัฐนะจากจังหวัดพิจิตรนะเดินทางมาอันนี้เท่าที่ ทราบตอนนี้นะเพราะว่าที่อยู่ไกลกว่านั้นก็ไม่ได้นิมนต์มาเพราะว่าเกรงใจ ตอนนี้เป็นช่วงในพรรษา จำได้ว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยตอน ท่าน อายุ60ก็ ทำบุญ ถวายท่าน โดยการถวาย โรงทาน หรือศาลา ยสินทโลภิกขุเนี่ยนะ โรงทานที่โยมมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาทานข้าวกันเนี่ยนะ แล้วถ้าจำไม่ผิดก็ได้ทำบุญถวายสลากภัตด้วยนะในปีนั้นนะนิมนต์พระทั้งพระภิกษุสามเณรมาเป็นร้อยรูป นะ แล้วก็หลวงพ่ออดีตหลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดนะมาเป็นประธานในปีนั้น นะ แต่ปีนี้ไม่กล้านิมนต์พระผู้ใหญ่ นะเพราะว่าหลวงพ่อ อายุ70แล้วนี่ คือตอนนี้แค่นั่งเฉยๆก็หลับแล้วนะ จำใครไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้วนะ ก็ เลย ไม่กล้านิมนต์พระผู้ใหญ่มาร่วมงาน ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ ไถ่ชีวิตโคกระบือสัก2 ตัว นะ แล้วก็นิมนต์เจ้าหน้าตำบลเจ้าวาดในเขตนี้นะพระสงฆ์ในเขตตำบลเนี่ยมาเจริญพุทธมนต์ แล้วก็มีการปล่อยปลา นะก็ทางกสิกรพันปลาก็จะนำปลามาถวาย เพื่อให้ท่านได้ปล่อยปลา ลงสระน้ำในวัดเนี่ยนะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ ในช่วงวันอาทิตย์ตอนเช้าก็จะนิมนต์อาจารย์ใสเทศให้โยมฟัง นะ ส่วนช่วงสัก 9:30 นนะหลังจากที่พระเจริญพุทธมนต์เสร็จก็จะนิมนต์ พระครูวิสุทธิปัญญาภิวัฒน์ได้ปาฐกถาให้โยมฟัง ในฐานะศิษย์ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะ ว่าเป็นมายังไงท่านมาอยู่ที่นี่ยังไง ท่านมาสร้างสรรค์อะไรไว้บ้างนี้เป็นต้นนะให้โยมได้ฟังกันเพราะว่าอาตมานี้ต้องถือว่าเป็นรุ่นหลังๆแล้ว เป็นรุ่นท้ายๆแล้วนะ ยังมีลูกศิษย์ลูกหาท่านอีกเยอะนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่ นะส่วนมากก็จะสึกขาลาเพศกันไปหมดแล้ว นะ มันการที่ ชีวิต คนคนหนึ่งนะล่วงการผ่านวัยมาตั้ง70 ปีนี่ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะถ้าเป็นหนังสือก็เป็นหนังสือเล่มหนา นะก็จะผ่าน วันเวลามาได้แล้วก็ทำหน้าที่การงาน โดยเฉพาะในความเป็นนักบวชในความเป็นพระเนี่ยยาวนาน นะ ในช่วง10 ปีมานี้เนี่ย10 ปีให้หลังมานี้นี่ท่านจะทำอะไรไม่ได้ นะด้วยอาการอาพาธ ของท่านเนี่ย มานั่งนึกดูแล้วก็มีความรู้สึกว่า อันนี้เป็นวิบากกรรมของท่านในอย่างหนึ่ง นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ให้เราได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่นถ้าไม่มี หลวงพ่ออมร ในวันนั้นก็ไม่มีวัดวังหินตอนนี้นะ วัดวังหินก็คงจะกลายเป็นที่ที่ชาวบ้านลุกล้ำเข้ามาจนกลายเป็น บ้านเป็นเรือนไปหมดแล้วจนบัดนี้นะแต่ว่าเพราะท่านมาบุกเบิกไว้ก่อน นะเพราะว่าถ้าเราดู วัดร้าง วัดที่ถูกทิ้งร้างในเขตจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีไม่ใช่น้อยนะ แถวแถวท่าตะเคียนนี่ก็มีอยู่ที่หนึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นลานมันไปแล้วลานตากข้าวของชาวบ้านไปแล้วนะอันนี้เป็นที่วัดเก่า นะแล้วก็ตาม บริเวณรอบๆพิษโลกเนี่ยมีวัดร้างเนี่ย เยอะนะแต่กลายเป็นที่ที่ชาวบ้าน ลุกล้ำเข้ามานะบางที่นี่พอพระ จะพยายามไปสร้างวัดก็ถูกไล่นะถูกชาวบ้านรบกวนเพราะว่าถ้าพระมาสร้างวัดเขาก็ลุกล้ำไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น นะ พอชาวบ้านกวนมากๆพระก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีไป ทำไปทำมาก็กลายเป็นว่า นะชาวบ้านก็เข้าไปอยู่อาศัย นะ แถวอยุธยานี่ยิ่งเยอะนะบางที มีเจดีย์ไปตั้งอยู่กลาง หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็บ้านก็ล้อมรอบอยู่ ดังนั้นมีเจดีย์อยู่นั่นแหละนะแถวสุโขทัยนี่ก็มีนะ เพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อท่านมา บุกเบิกเอาไว้ก็กลายเป็นที่ที่เป็นวัดวังหินในยุคปัจจุบัน นะแล้วก็เป็นที่ที่สร้าง ผู้คนไว้ นะ สร้างจิตวิญญาณของคนนะให้เข้าใจพุทธศาสนา ไม่ใช่น้อยนะวัดวังหินเนี่ยนะ แล้วก็สืบทอด นะวิธีการสั่งสอนวิธีการปฏิบัติกันมายาวนาน นะอันนี้ก็ต้องยก ความดีนี้ให้กับท่าน นะแล้วก็แน่นอนว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ พระที่มาอยู่เนี่ยนะฮะทั้งบวกทั้งลบ อันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกวัดก็เป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าเราก็ พยายามประคับประคองกันมาจนถึงวันนี้ โดยเฉพาะจากวัดที่ทำงานเผยแผ่กลายมาเป็นวัด ที่เจริญภาวนานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะเพราะฉะนั้นผ่านมา10 กว่าปีมานี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางมากขึ้นว่า พอพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือวัดที่ปฏิบัติ นะโยมก็จะ ชี้มาที่วัดวังหินกันอย่างเช่นพอ ลูกชายอายุครบ20เนี่ยอยากจะให้บวชปฏิบัติเนี่ยโยมก็จะพามาที่นี่ละนะ ทั้งที่ก็ยังมีวัดอื่นอีกหลายวัดนะในพิษณุโลกที่ท่าน ปฏิบัติธรรมอะไรกันอยู่แต่ว่า กลายเป็นว่าวัดวังหินเป็นที่นิยมตอนนี้นะ หรือแม้การเจริญภาวนาอื่นก็เพราะการที่ นะพระเราทำงานไม่ได้อยู่นิ่ง นะ ทำงานอยู่ตลอดเวลา นะแม้จะมีโควิด ช่วงโควิดเราก็ยังทำงานกันอยู่อย่างนั้นแล้วก็การทำงานก็กว้างขวางมากขึ้นแม้พระจะมีจำนวนไม่มากนักและโดยเฉพาะมีโยมเข้ามาช่วยงานกัน มากมาย นะตามความสามารถของตนเอง นะบางคนอาจจะไม่ได้ ออกสื่ออะไรกับเขาแต่ว่าก็อยู่เบื้องหลัง นะที่ช่วยทำให้งานของวัดวังหินเนี่ยเดินหน้าไปได้ โดยเฉพาะโยมที่ อุปถัมภ์บำรุง นะใครมาวัดวังหินก็จะรู้สึกอย่างนั้นนะก็คือ นะอุดมสมบูรณ์ อาหารข้าวหวานไม่ได้อดได้อยาก จตุปัจจัยไทยธรรมอะไรทั้งหลายที่โยมถวายมาเครื่องสังฆทานทั้งหลายเยอะแยะมากมายจนพอที่จะ จุนเจือ นะแบ่งปันไปให้ในที่อื่นๆจนเราก็สามารถทำงานได้ สะดวกสบายอยู่พอสมควรนะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะต้องบอกว่ามันเกิดมาจากที่หลวงพ่ออมรนั้นทำมาเป็นตัวอย่าง ตั้งแต่แรกเริ่ม นะไม่ต้องอะไรมากอย่างเช่นเรื่องของสังฆทานอย่างเงี้ยนะเราก็ทำกันมายาวนาน นะพระไปกิจนิมนต์มาหรือมีโยมมาถวายสังฆทานนะหลวงพ่อก็มักจะนำมาเข้ากองกลางเอาไว้ นะเพื่อที่จะให้ พระรูปอื่นๆที่ท่านไม่ได้มีลาภสักการะอะไรมากนักเนี่ยท่านมี สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรพวกนี้ได้ใช้ นะแล้วเราก็ทำกันมาอย่างเงี้ยนะไม่ไปกักตุนไว้ในกุฏิ มีอะไรก็แบ่งปันกัน มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นภายในวัดก็ ประชุมกันพูดคุยกันขอขมาลาโทษกันอันนี้เราทำกันมายาวนานแล้ว นะ แม้ว่าพระที่ อยู่วัดวังหินเนี่ย แทบจะไม่มีพระท้องถิ่นอยู่เลยไม่มีคนวังหิน นะสมัยก่อนก็มีเจ้าวาดที่เป็นคนวังหินนะ พระครู วิมลพัฒนสุนทรนะ สมัยนั้นตอนนี้ท่านก็ลาสิกขาแล้วได้ทราบว่าไปบวชใหม่ นะตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่ทราบนะเพราะท่านไม่ได้แจ้งข่าว นะ ดังนั้นต้องถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่เป็นคนบ้านวังหินจริงๆนะนั่นก็เกิดจาก ความเกเรของท่านนะ แล้วก็ได้มาเจอหลวงพ่ออมร เป็นนักเลงประจำถิ่นอยู่นะหลวงพ่ออมรก็ นะ พูดจากล่อมเกลา จริตนิสัยจนกระทั่งยอมเข้ามาบวชนะ แล้วก็บวชยาวนาน นะจนกระทั่งหลวงพ่อให้เป็นเจ้าวาดนะ หลวงพ่อไม่ได้รับที่จะเป็นเจ้าวาดเองด้วยซ้ำไปนะให้ลูกศิษย์เป็นเจ้าวาด ในยุคแรกๆเลยถือว่าเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดวังหินหลังจากที่ นะวัดร้างกลายมาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาแล้ว นะจนกระทั่งต่อมาท่าน ย้ายออกจากวัดไปเวลาสิกขา นะหลวงพ่ออมรจึงมาเป็นเจ้าวาดรูปที่สอง นะ แล้วจนกระทั่งท่านป่วย ว่าไปแล้วก็ป่วยมาเป็น10 ปีแล้วนะอาตมาก็พยายามที่จะยื้อที่ไม่อยากจะเป็นเจ้าวาดนะพูดง่ายๆนะ แม้ท่านจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็ทำงานแทนท่านอยู่แล้วเงี้ยนะหรือพระทุกรูปในวัดก็ช่วย ถือว่าทำงานแทนมือแทนเท้าของท่านอยู่แล้วก็ไม่รู้จะเป็นไปเพื่ออะไรนะจนกระทั่ง จนเห็นว่าตอนนี้ท่านทำอะไรไม่ได้แล้วแม้กระทั่งจะเซ็นชื่อ นะ ก็เลยจำเป็น จำใจที่จะต้องรับตำแหน่งนี้นะ ที่รับหรือไม่รับก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าทำงานอยู่แล้วนะอยู่เบื้องหลังนี้มานานแล้ว นะ แล้วก็ปีนี้ก็70แล้วนะท่านนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะก็เป็นโอกาสอันดีว่า เอาละอายุครบ70ปีแล้ว นะ ก็ควรที่เราจะได้ ทำบุญถวายท่านนะ ไม่ได้ต้องการที่จะต่ออายุอะไรเหมือนอย่างที่ชาวบ้านเขาทำกันหรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็ บุญกุศลที่ท่านกระทำมารวมกับบุญกุศลที่ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำถวายท่านก็จะส่งให้ ท่านได้น้อมนึกถึงกุศลกรรมทั้งหลายที่ท่านเคยกระทำมานะและกุศลกรรมในปัจจุบันที่พวกเราทำถวายเนี่ยนะ จะได้เป็นเครื่อง เป็น เหมือนเสบียงสำหรับท่านต่อไปนะ ทีนี้แล้วก็เป็นแบบอย่างอันดี นะโดยเฉพาะลูกศิษย์รุ่นเก่าๆเนี่ยอาตมาขอเชิญชวนผ่าน ทาง Facebook Live เนี่ยนะฮะเชิญชวนนะว่าบางคนนี่อาตมาไม่เห็นหน้ามานานแล้วตั้งแต่ยุคบุกเบิกวัดเนี่ยนะ แล้วก็ได้ทราบว่าหลายท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะ บางคนไม่ได้เข้าวัดมานานมากแล้วนะตั้งแต่หลวงพ่อป่วยมาเนี่ยนะเขาเข้ามาก็ พูดคุยอะไรกับท่านไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะก็เชิญชวนว่า มาทำบุญถวายท่าน นะโดยเฉพาะคนที่เคยบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในยุคแรกๆเนี่ยนะจนเดี๋ยวนี้กลายเป็น กำนันแล้วก็มีนะ กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นครูบาอาจารย์เป็นข้าราชการอะไรเยอะแยะนะเป็นตำรวจเป็นทหารเนี่ย นะก็น่าจะได้มา ทำบุญถวายท่านสักครั้งหนึ่งนะในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะ วันสองวันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะว่า นะในวันที่12เนี่ยที่จริงแล้ววันที่11นะ แต่ว่าเลื่อนไป1วันเพราะต้องการให้โยม ที่มาทำบุญมาที่ได้ร่วมบุญด้วยกัน นะ วันเกิดท่านจริงๆในวันที่11นะกรกฎาคมนะเลื่อนไปวันหนึ่งเพื่อที่ โยมจะได้ สะดวกในการเดินทางมาโดยการมาทำบุญวันอาทิตย์แล้วก็อยู่ร่วมบุญกันต่อนะก็ต้องการอย่างนั้น นะ